5. อสังคหิเตนะอสังคหิตะปทนิเทศ198 ธรรมเราใดสงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับรูปขันธ์ โดยขันธสังคหะ อายตนะสังคหะ ธาตุสังคหะ ธรรมเราใดสงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับธรรมเหล่านั้น โดยขันธสังคหะ อายตนะสังคหะ ธาตุสังคหะ ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะหนึ่ง ธาตุเจ็ด 190 ธรรมเหล่าใดสงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ โดยขันธสังคหะ อายตนะสังคหะ ธาตุสังคหะ ธรรมเหล่าใดสงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับธรรมเหล่านั้นโดยขันธสังคหะ อายตนะสังคหะ ธาตุสังคหะ ละถึง ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์สอง อายตนะ11 ธาตุ17 191 109 สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับวิญญาณขันธ์ มนายตนะ จักขุวิญญาณธาตุ ละถึง มโนธาตุ มโนวิญญาณธาตุ มนินทรีย์ โดยขันธสังคหะ อายตนะสังคหะ ธาตุสังคหะ ธรรมเหล่าใดสงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับธรรมเหล่านั้นโดยขันธสังคหะ อายตนะสังคหะ ธาตุสังคหะ ละถึง ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์สี่ อายตนะ11 ธาตุ11 192 ธรรมเหล่าใดสงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับจักขายตนะ ละถึงโผฏฐัพพายตนะ จักขุธาตุ ละถึง โผฏฐัพพธาตุ ธรรมเหล่าใดสงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับธรรมเหล่านั้นโดยขันธสังคหะ อายตนะสังคหะ ธาตุสังคหะ ละถึง ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุแปด 193 ธรรมเหล่าใดสงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับธรรมายตนะ ธรรมธาตุ อิตถินทรีย์ ปุริสินทรีย์ ชีวิตินทรีย์ โดยขันธสังคหะ อายตนะสังคหะ ธาตุสังคหะ ธรรมเหล่าใดสงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับธรรมเหล่านั้น โดยขันธสังคหะ อายตนะสังคหะ ธาตุสังคหะ ละถึง ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะหนึ่ง ธาตุเจ็ด